คอนโดชั้น 4 สัมผัสสยอง เป็นเวลาประมาณ 4 ปีแล้วที่ผมใช้ชีวิตอย่างประหยัด หลังจากที่ผมเข้าทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เงินโบนัสที่ได้มารายปีก็ไม่ได้เอาไปใช้จ่าย หรือเอาไปเที่ยวต่างประเทศแบบคนอื่น แถมยังเป็นโสด ไม่มีแฟน ไม่มีพันธะใดๆ ก็เลยมีเงินเก็บก้อนหนึ่งจากการเก็บหอมรอมริบตลอดเวลาที่ทำงานมา ผมเลยมองหาคอนโดสักห้องหนึ่ง เพื่อจะซื้อไว้เป็นอสังหาริมทรัพย์ของตัวเอง แล้วนำมาปล่อยเช่าต่อเพื่อหารายได้ จะได้มีเงินจากการลงทุนตรงนี้ด้วย ตัวผมเองเช่าหอพักอยู่ใกล้กับที่ทำงาน เลยไม่คิดจะเข้าไปอยู่ที่นั่น แต่ซื้อเอาไว้เพื่อให้คนมาเช่ารายเดือนต่อ หลังจากที่ผมได้ลองสอบถามกับเพื่อนๆ หาความรู้ตามเพจการเงิน และเพจอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ประกอบกับมีรุ่นพี่ที่เคยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยด้วยกันคนหนึ่ง เขาได้แนะนำว่าให้ลองซื้อคอนโดในย่านธุรกิจของกรุงเทพ มันจะมีคอนโดอยู่ที่หนึ่งที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า แถมไม่ไกลจากร้านสะดวกซื้อ เขาบอกว่าที่ตรงนี้น่าจะเป็นทำเลทองที่ดีที่มีคนมาเช่าอยู่ เพราะมันเดินทางสะดวก ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับความคิดเขา เลยตัดสินใจไปดูห้องที่คอนโดนั้น ซึ่งผมก็ได้ห้องชั้น 4 มาห้องหนึ่ง เพราะมีเหลือเพียงแค่นั้น ส่วนชั้นอื่นๆโดนจองเต็มไปหมดแล้ว ภายในห้องตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สไตล์มินิมอลแบบที่กำลังนิยม การเดินทางก็สะดวก บรรยากาศก็ดี แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ที่ชั้น 4 ของคอนโด ลิฟต์จะไม่หยุดให้ มันจะเลื่อนขึ้นไปที่ชั้น 5 ทุกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ก็เลยต้องออกจากลิฟต์ที่ชั้น 3 แล้วเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องออกจากลิฟต์ที่ชั้น 5 แล้วค่อยเดินลงมา ถึงมันจะมีปัญหาแบบนี้อยู่ แต่มันก็ไม่เป็นสาระสำคัญอะไรมากสำหรับผม เพราะก็แค่เดินขึ้นหรือเดินลงแค่ชั้นเดียว เลยตัดสินใจใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนั้นทำการซื้อห้องในทันที แล้วเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ มันก็เกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์ เย็นวันนั้น หลังจากที่ผมเลิกงาน ระหว่างที่กำลังประกาศหาคนเช่าคอนโดห้องนั้น ผมก็นั่งรถไฟฟ้าไปที่นั่นตั้งแต่ตอนเย็น เดินตลาดแถวนั้น ซื้อน้ำซื้อขนมและของกินต่างๆเอาขึ้นไปนั่งกินที่คอนโด นอนเล่นเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำ แล้วหลับสักงีบหนึ่ง ก็มีคอนโดแล้วนี่ เป็นคอนโดที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถ้าในระหว่างที่กำลังหาผู้เช่าไม่แวะเข้ามาดูเลยมันก็ออกจะน่าเสียดายไปสักหน่อย ไปนั่งเล่นนอนเล่นพอค่ำๆหน่อยค่อยกลับหอพักก็ได้ หลังจากที่ผมนั่งกินอาหารที่ซื้อมาแล้วดูทีวีไปได้สักพักก็อาบน้ำ ก่อนจะออกห้องของคอนโดเพื่อกลับหอ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ พอเปิดประตูออกมาจากห้องก็รู้สึกว่า บรรยากาศของที่นี่มันดูเงียบมากจนรู้สึกผิดปกติ ระหว่างที่เดินไปที่บันได บริเวณทางเดินหน้าห้องเงียบสนิทเหมือนกับไม่มีใครอยู่ที่ชั้น 4เลยสักคน อันที่จริงตั้งแต่มาที่นี่ทั้งตอนที่มาซื้อห้องหรือแวะเข้ามาพัก จนกระทั่งถึงตอนนี้ ผมยังไม่เห็นใครคนอื่นที่ชั้น 4เลย นอกจากพนักงานที่พาผมมาดูห้อง ซึ่งมันผิดกับชั้นอื่นๆที่มักจะมีเด็กๆหรือคนในคอนโดเดินผ่านกันไปมา รู้สึกได้ถึงการใช้ชีวิต แต่กับชั้น 4ผมกลับไม่รู้สึกถึงอะไรแบบนั้นเลย แถมไฟทางเดินก็เป็นไฟที่เปิดสลัว มันทั้งเงียบและวังเวงจนน่าขนลุก ในขณะที่ผมกำลังเดินไปที่บันได ก็รู้สึกเย็นวาบบริเวณท้ายทอย เหมือนกับมีลมพ่นรดต้นคอผมอยู่จนขนลุก ผมหันกลับไปมองก็ไม่เห็นมีอะไร นอกจากทางเดินโล่งๆที่ทอดยาวไปจนสุดทาง รีบกลับดีกว่าว่ะ ผมคิดในใจ แล้วเร่งฝีเท้าไปที่บันได เดินลงทีเดียวจากชั้น 4มาถึงชั้น 1พอออกมาจากคอนโดผมก็เจอผู้คนเหมือนเช่นปกติ รู้สึกโล่งใจแล้วก็ได้แต่คิดว่า ผมคงจะคิดมากไปเองเกี่ยวกับชั้น 4มันก็แค่เงียบเลยรู้สึกวังเวงไปเองหรือเปล่า ผมเดินไปจนถึงสถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ห่างออกไปไม่มากนัก พอควักหาบัตรรถไฟฟ้ารายเดือนในกระเป๋าสตางค์ก็เลยเพิ่งจะรู้ตัวว่าลืมมือถือไว้ที่คอนโด ผมต้องกลับไปเอามือถือเพราะต้องใช้ติดต่องาน ถ้าไม่มีมือถือก็คงยุ่ง พอมาถึงคอนโดผมก็ขึ้นลิฟต์ ลิฟต์ก็พาขึ้นไปที่ชั้น 5เหมือนเดิม ผมเดินลงบันไดมา1ชั้นเพื่อไปที่ห้องของตัวเอง นี่ตอนนี้มันเริ่มดึกขึ้น บรรยากาศก็เลยวังเวงยิ่งกว่าเดิม ด้วยความที่ห้องของผมมันอยู่เกือบจะสุดทางเดิน ต้องเดินผ่านหลายห้อง ในตอนนั้นผมรู้สึกว่าแต่ละห้องมันไม่ได้เงียบเหมือนเมื่อตอนเย็น เพราะมันมีเสียงดังออกมาจากแต่ละห้อง เป็นเสียงทีวีบ้าง บางห้องเป็นเสียงคนทะเลาะกัน บางห้องก็มีเสียงคนพูดคุย หรือบางห้องก็มีเสียงเด็กร้องแว่วดังออกมา มันทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง ผมเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง มองหามือถือก็เห็นว่ามันวางอยู่บนเตียงนอน เลยหยิบมาใส่กระเป๋ากางเกง แต่ในตอนที่กำลังจะเดินออกจากห้อง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในห้อง ในตอนนั้นผมตกใจถอยหลังจนไปติดเตียง ตอนที่ผมเข้ามาในห้องคงลืมปิดประตูเธอก็เลยเข้ามาได้ เธอร้องขอกับผมว่าให้รีบไปปิดประตู บอกว่าเธอโดนคนไล่ตามมาทำร้าย ขอร้องให้ผมช่วยเหลือเธอหน่อย พอได้ยินแบบนั้น สิ่งแรกที่ผมทำก็คือ รีบวิ่งไปปิดประตูแล้วล็อกกรอน เพราะไม่รู้ว่าจะมีใครตามเธอมาหรือเปล่า ผมหันมองดูเธอก็เห็นว่า เธอเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะออกไปทางหน้าตาดีผมยาวผิวขาวใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น ผมเดินไปส่องดูตาแมวที่ประตูห้อง ก็ไม่เห็นจะมีใครตามเธอมาเลยสักคน เธอเล่าว่าเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านที่ลักลอบหนีเข้าเมืองมา ต้องการให้ผมช่วยเพราะถูกแก๊งมาเฟียบังคับให้มาขายบริการ แล้วก็ยังมีเพื่อนของเธออีกหลายคนที่ถูกพวกมันจับตัวไว้แต่ว่าเธอหนีรอดมาได้ แล้วเธอยังบอกอีกว่า ชั้น 4ทั้งชั้นของคอนโดถูกแก๊งมาเฟียซื้อไว้หมดแล้ว แต่พอเธอมองมาจากตาแมวที่ประตูห้องตรงข้าม เห็นว่าผมไม่ใช่คนของพวกมันไม่อยู่ที่ชั้นนี้ เธอก็เลยเปิดประตูห้องนั้นแล้วหนีออกมาเพื่อให้ผมช่วย พอผมคุยกับเธอได้สักพักประตูห้องก็มีเสียงเคาะดังขึ้น ผมรีบวิ่งไปส่องดูผ่านตาแมวก็เห็นว่าที่ด้านนอกประตูนั้น เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวน้อยชิ้นแบบเธออีกหลายคนกำลังยืนออกันอยู่ที่หน้าประตู ในตอนนั้นผมรู้สึกแปลกๆแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร เธอก็รีบวิ่งมาเปิดประตูห้องผม แล้วให้พวกผู้หญิงที่ยืนออกันอยู่เข้ามาในห้อง ผมถึงกับเวอร์ที่เธอทำแบบนั้น เพราะผู้หญิงที่เข้ามามีอยู่เกือบ10 คนได้ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรแจ้งตำรวจแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ซึ่งเขาก็ฟังจนผมเล่าจบ คุณออกมาจากห้องนั้นก่อนนะครับ ตำรวจปลายสายบอกกับผมแบบนั้น คุณจะให้ผมทิ้งพวกเธอไว้ที่นี่ได้ยังไง พวกคุณนั่นแหละต้องรีบมาช่วย ผมตอบกลับไป ผมกำลังช่วยคุณอยู่นี่ไงครับแต่คุณต้องออกมาจากห้องนั้นก่อน รีบลงมาที่ชั้นล่างเลยเชื่อผมรีบมา พวกคุณนั่นแหละรีบมาที่นี่ ผมจะรออยู่ในห้องกับพวกเธอนี่แหละ ผมบอกคุณไม่ได้ รีบลงมาก่อนเถอะครับ ถ้ามีอะไรที่ผมต้องรู้รีบบอกผมตอนนี้เลยครับคุณตำรวจผมไม่ลงไปเด็ดขาด ออกมาจากห้องนั้นเถอะ ลงมาชั้นล่างก่อนผมขอล่ะ ไม่ครับผมจะอยู่ที่นี่ คุณนั่นแหละต้องรีบมา ผมเป็นคนหนักแน่นครับ ในตอนนั้นภายในหัวของผมคิดไปแล้วว่าเรื่องนี้ต้องได้ลงข่าวแน่ๆ ผมอาจจะกลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยเหลือพวกเธอได้ คืองี้นะ พวกผู้หญิงในห้องคุณน่ะพวกเธอตายหมดแล้ว คุณรีบออกมาจากที่นั่นก่อนเถอะ บ้าจะไปตายได้ยังไงในเมื่อ ในขณะที่ผมพูดตอบกลับไปยังไม่ทันจบประโยค ผมก็หันกลับไปมองพวกผู้หญิงที่อยู่บนเตียง พวกเธอเหล่านั้นอยู่ๆก็เปลี่ยนไป ร่างกายของแต่ละคนมีรอยแผลปรากฏขึ้นตามตัว บางคนมีรอยบุหรี่จี้อยู่เต็มแขน บางคนมีรอยถูกเชือกรัด บางคนมีรอยถูกของมีคมกรีดตามผิวเนื้อ บางคนมีรอยมีดที่ท้อง บางคนที่คอมีรอยถูกปาดจนเวอร์วิน พวกเธอตายไปแล้วจริงๆ คุณไม่ใช่คนแรกที่โทรมาแจ้งเรื่องนี้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่โดนปิดข่าวไว้เพราะเป็นแก๊งผู้มีอิทธิพล คอนโดที่นั่นชั้น 4ทั้งชั้นเคยเป็นที่ที่พวกนั้นเช่ากันเอาไว้แต่พวกมันย้ายไปที่อื่นกันแล้ว เจ้าของคอนโดก็เลยเปิดขายห้อง แต่ก็ไม่มีใครอยู่ได้เลยสักคน เพราะพวกผู้หญิงที่ถูกฆ่าตายตามมาคอยหลอกหลอนอยู่ตลอด ชั้นนั้นมันไม่มีคนอยู่เลยนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดแม้แต่ลิฟต์ของคอนโดเขาก็ตั้งเอาไว้ว่าไม่ให้หยุดที่ชั้น 4คุณตำรวจพูดออกมาจนผมไม่ทันได้ตั้งตัว ตัวของผมเองก็ช็อก ได้แต่ถือสายคาไว้แบบนั้น ตาก็จ้องมองร่างของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยบาดแผล พวกเธอยิ้มจ้องมองมาที่ผมด้วยดวงตาที่เหมือนกับปลาตาย ผมค่อยๆเดินไปเปิดประตูห้อง แล้วเดินออกมาเงียบๆทั้งน้ำตา ขาทั้งสองข้างก็สั่นไม่หยุดเพราะความกลัว แต่ก็พยายามพาตัวเองออกมาจากที่นั่นให้ได้ ในระหว่างที่ผมกำลังเดินไปตามทางเดินหน้าห้อง ประตูของแต่ละห้องมันก็ค่อยๆเปิดออก มีผู้หญิงชะโงกหน้าออกมาจากประตูแต่ละบาน พวกเธอมองมาที่ผมแล้วกวักมือเรียกเหมือนจะขอให้ผมช่วย ผมกลั้นใจตั้งสติก่อนจะกรีดร้องระบายมันออกมา ส่งเสียงร้องดังลั่นแล้ววิ่งฝ่าออกมาจากที่นั่น ผมสับขาวิ่งจนมันพันกัน ล้มลุกคลุกคลานตกบันไดแต่ก็ออกจากคอนโดแห่งนั้นมาจนได้ พอออกมาจากที่นั้นผมก็พยายามตั้งสติแล้วไปสถานีตำรวจ ไปคุยกับคุณตำรวจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะผมซื้อห้องของคอนโดที่ชั้น 4 มาแล้ว ซึ่งคุณตำรวจก็ได้แนะนำว่าให้ลองลงขายดู มันไม่มีใครอยู่ที่ชั้น 4 ของคอนโดนั้นได้ คนที่ไปอยู่ก็โดนหลอกกันทุกราย แล้วเขาก็พยายามพาคนที่จะซื้อเข้าไปดูตอนกลางวัน ซึ่งถ้าหากกลับไปที่นั่นอย่าอยู่ดึกเกิน2 ทุ่มเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นก็จะเจอแบบที่ผมเจอในคืนนั้นแหละ ผมถามไปว่าทำไมเขาถึงแนะนำแบบนั้น ซึ่งก็ได้คำตอบกลับมาว่า ผมไม่ใช่คนแรกที่เจอแบบนี้ คุณตำรวจเจอคนแบบผมมาแล้วหลายราย และก็แนะนำพวกเขาให้ขายคอนโดแบบนี้เหมือนกัน หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง